ขบวนการล้มล้างพุทธวจนะ เมื่อความจริงไม่ถูกใจคนบางกลุ่ม เธอเคยสงสัยไหม ว่าทำไมบางคนถึงพยายามล้มล้างพุทธวจนะ
ก็เพราะพุทธวจนะมันสะเทือน มันทำให้คนเริ่มตั้งคำถามว่าสิ่งที่เชื่อมาทั้งชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสจริงหรือเปล่า
ใช่ พุทธวจนะไม่ได้เพิ่มอะไรใหม่เลย แต่มันตัดสิ่งที่เกินพระพุทธดำรัสออกทั้งหมด เหลือแต่ธรรมบริสุทธิ์ที่พระองค์ตรัสไว้เท่านั้น
และนั่นแหละ ที่ไปกระทบกับอำนาจทางศาสนา คนที่เคยอยู่สูง เริ่มรู้สึกสั่นคลอน
เพราะเมื่อประชาชนเข้าถึงธรรมได้เอง เขาไม่ต้องผ่านใครอีกต่อไป ไม่ต้องจ่ายเพื่อซื้อบุญ ไม่ต้องง้อพิธีกรรม
แต่พอพุทธวจนะสอนให้ดับทุกข์ด้วยปัญญา ธุรกิจศาสนาก็เริ่มสะเทือน ไสยศาสตร์หลายรูปแบบ เริ่มขายไม่ออก
บางคนเลยเลือกจะใส่ร้ายแทนที่จะฟัง บอกว่าพุทธวจนะเป็นลัทธิ เป็นภัยต่อศาสนา แต่ความจริงคือ พุทธวจนะแค่พาคนกลับไปหาพระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง
คนที่กลัวไม่ใช่กลัวพุทธวจนะ แต่กลัวว่าความจริงจะเปิดโปงสิ่งที่แต่งเติม
สุดท้ายแล้ว ความจริงไม่ต้องปกป้องตัวเอง เพราะเมื่อธรรมปรากฏ ความเท็จก็จางหายไปเอง
นี่แหละ คือสิ่งที่เขากลัวที่สุด